มันเป็นวิบากกรรมของโลก โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ผ่าดวงเรื่องดี เตือนเรื่องร้าย หลวงพ่อวรา ปุญญวโร พระอาจารย์วัดโพธิ์ทอง ความทุกข์ยากของคนจน ภัยพิบัติ โรคระบาด เศรษฐกิจ สงคราม จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในบ้านเรา ถามว่าเร็วๆนี้จะเกิดข่าวดีขึ้นบ้างไหม นอกจากข่าวที่น่าเศร้าใจในยุคนี้ และจะมีอะไรปลอบประโลมได้ นอกจากวิธีการจัดการ การกู้เงินจากรัฐบาลเพื่อมาแจกจ่ายคนจน ท่านเล่าให้เราฟังว่า โควิดยังอยู่ สี่ถึงห้า ปี ยังอยู่กับเมืองไทย ยังไม่จบ ยังกลายพันธุ์เป็นอีกหลายสิบตัว ยังอยู่ไปอีก สี่ถึงห้า ปี เป็นทั่วโลกเลย คนจะตายอีกเยอะ มันเป็นวิบากกรรมของโลก เพราะเราเอาเนื้อหนังมังสาเขามากินไปหมดแล้ว ตอนนี้เขามาเอาคืน ตั้งแต่สมัยหลังพุทธกาล คนเรากินเนื้อหนังมังสาของสรรพสัตว์ต่างๆมาเยอะแล้ว ถึงเวลาสรรพสัตว์จะมาเอาคืน ถามว่าโรคโควิดยังอยู่ไหม ยังอยู่กับเราอีก สี่ถึงห้า ปี รัฐบาลกู้เงินไม่ไหวหรอก ที่ผ่านมากู้มาจะไม่แจกคนจนก็ไม่ได้ ถ้าไม่แจกคนจนก็ไม่มีกิน ผมบอกท่านประยุทธ์ มันจำเป็นนะ ปากท้องมันจำเป็น เพราะคนจนมันเยอะกว่าคนรวย เฉพาะโรคโควิดยังอยู่กับเราอีก สี่ถึงห้า ปีเป็นอย่างน้อย เพราะมันกลายพันธุ์ เป็นทั่วโลก พวกประเทศที่ยากจน น่าสงสาร เพราะจะตายกันเหมือนหาฝน ภูเขาไฟ สึนามิ เครื่องบินตก ที่สำคัญที่สุดต่อไป ภูเขาไฟมันจะระเบิดแถบเมืองไทย เอเชีย เช่น อินโดนีเซีย ญี่ปุ่น ต่างประเทศ และสึนามิในปีนี้ ปีหน้ามันรออยู่แล้ว เราจะเจอทั้งไฟ ภัยพิบัติ เจอทั้งแผ่นดินไหว และน้ำท่วม ไม่ใช่ประเทศไทยเจอประเทศเดียวนะ ทั้งเอเชีย ยุโรป และสหรัฐอเมริกา ดูกันแค่ปีนี้ก็พอ ไม่ต้องมองไกล ปีหน้าเจอกันอีกเยอะ เมื่อถามหลวงพ่อว่า มีข่าวดีบ้างไหม เช่น เราจะค้นพบวัคซีน ยารักษาโรคบ้างไหม หลวงพ่อบอกว่า อาตมาดูแล้วว่าจะมีสมุนไพรไทยมาช่วยชาวไทยในอนาคต ว่าต่างประเทศเก่ง แต่ยาที่ผ่านมาผลิตแต่ตามโรคไม่ทัน แต่สมุนไพรจะตามโรคทัน แต่ที่สำคัญที่อาตมาห่วงตอนนี้ โรคมันกลายพันธุ์แล้วกลายพันธุ์อีก ข้ามสายพันธุ์ไป ถามหลวงพ่อต่อ แล้วโรคต่างๆที่เคยหายไปจะกลับมาด้วยไหม หลวงพ่อบอกว่า แน่นอน อหิวาตกโรคมาแล้ว โรคหมู โรควัว โรคที่มากับอากาศ และโรคไข้หวัดนก ต้องระวัง สงครามโลก น้ำตาคน สงครามยังไม่จบหรอก และต่อไปจะเลื่อนไปอีก อาจจะเป็นสหรัฐและจีน แต่ยังไงก็ยังไม่จบหรอก สถานการณ์ค่อยๆขยับไป วันนี้อยากจะกินยูเครน ก็กินไม่ได้ ใครที่รับชาวยูเครนไป ระวังจะรับเคราะห์ ใครที่แอนตี้คว่ำบาตรเขา รัสเซียจะมาเอาคืน ถามว่าตอนนี้น่ากลัวไหม ก็น่ากลัวพอสมควร ทางด้านเศรษฐกิจ แต่อาตมาสงสารก็คือน้ำตาของคน ถ้าคนร้องไห้ น้ำตามันท่วมโลกได้นะ สงครามที่จะเกิดขึ้นในอนาคตสิ ไม่ต้องอะไร ดูในเอเชียก็จะมีรบกัน วุ่นวายพอสมควร สงครามภัยพิบัติ อุทกภัย แผ่นดินไหว สึนามิเกิดอีก ภูเขาไฟและเครื่องบินตก เกิดหมดภายในปีนี้ ปีหน้าก็มีอีก ยังไม่จบสิ้น สงครามขยายขึ้นไปอีก ยุโรปไปถึงแขก เป็นสงครามเชื้อโรค โอเค มันกระจายทั่วโลกอยู่แล้ว แต่สงครามที่ยิงถล่มกัน มันมีต่อเนื่อง โยมรอดูจากนี้ไปอีก สี่ถึงห้า เดือนนี้ก็พอ การรบกัน ยิงระเบิดใส่กัน มีอีกในเอเชียเรา ประเทศที่มีขีปนาวุธ สร้างมาได้เพื่อทำลายกันเอง ถามต่อว่า ประเทศไทยจะได้รับผลกระทบบ้างไหม หลวงพ่อบอกว่า ประเทศไทยสงบ เราเอาตัวรอดของเราผูกมิตรไปทั่ว อาตมาเคยบอกท่านประยุทธ์ คือเสียดาย ท่านก็โอเคนะ ถ้ากู้เงินมาช่วยเหลือคนจน แจกเงินไป อาตมาเห็นด้วย เพราะมันจำเป็นต้องให้เขา เขาไม่มีกิน ใครจะมาให้เขากินกันล่ะ ปีนี้ฝนมาเยอะ ประเทศไทยจะเจอพายุจากจีนมาอีก ปีนี้เมืองไทย เสือตัวนี้มันเป็นเสือดุ แต่มนุษย์เราดุกว่า คนเราถ้าหลงในอำนาจ อยากยึด อยากครอบครองของแต่ละประเทศ เป็นทางเห็นผิด จริงๆไทยรักสงบ ไม่อยากรบกับใคร รบแล้วบาดเจ็บ เศรษฐกิจก็แย่ แต่ประเทศอื่นเหมือนคนใจบอด สงครามมันเลยไม่จบง่ายๆ ถามหลวงพ่อต่อ เราพอมีทางออกหรือวิธีแก้ไขผ่อนหนักให้เป็นเบาได้บ้างไหม หลวงพ่อบอกว่าบุคคลใดก็แล้วแต่ได้ปฏิบัติธรรมได้เจริญวิปัสสนากรรมฐานบุคคลนั้นจะไม่มีภัยพิบัติเกิดขึ้นกับเขา โยมอย่าลืมการสวดนะโมสามจบยังไปสวรรค์ได้นะถ้าสวดทุกวันหรือพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณขอให้สวดต่อเนื่องและที่สำคัญคือภาวนาพุทโธบุคคลนั้นจะแคล้วคลาดปลอดภัยถ้าใครไม่ปฏิบัติธรรมเดี๋ยวพระกาฬมาเอาไป มนุษย์ทุกคนกลับตัวกลับใจได้สีดำยังย้อมเป็นสีขาวได้เลยแต่สีขาวอย่ากลายเป็นดำก็แล้วกันศาสนาพุทธสอนมาว่าถ้ามีถูกก็มีผิดมีมืดมีสว่างมีดีมีชั่วเพราะฉะนั้นสามัคคีและรักกันเห็นใจกันให้มากที่สุดและแผ่เมตตาให้กับสรรพสัตว์ทั้งโลกด้านเศรษฐกิจรัฐบาลทำดีที่สุดคือการกู้เงินเศรษฐกิจตอนนี้โอเคถึงแม้ว่าทุกอย่างมันจะขึ้นมาเรื่อยๆถ้าไม่กู้มาเพื่อช่วยเหลือประชาชนทุกคนเดือดร้อนหมดจริงๆอาตมาไม่อยากให้นายกรัฐมนตรีกู้แต่มันเป็นไปไม่ได้เพราะคนมันรออยู่คนจนหลายๆคนที่สำคัญที่สุดไม่อยากให้คนเห็นแก่ตัวเศรษฐีแต่ละคนอยากให้มาช่วยๆกันพระยังระดมทุนช่วยกันเลยเราควรจะหันหน้ามาปรองดองกันถามหลวงพ่อต่อแล้วเศรษฐกิจปีหน้าจะหนักหนาเท่าปีนี้ไหมหลวงพ่อบอกว่าปีหน้ามีการเลือกตั้งแน่คนมีบุญมีวาสนาจะเข้ามาแก้ไขปัญหาอะไรที่เกิดขึ้นมาได้ถึงเวลาก็ต้องลงได้ต้องทำใจได้ทุกอย่างจะพลิกฟื้นทุกอย่างจะมีทางออกเพราะต่อไปเราจะมีการทูตที่ดีนักเศรษฐกิจที่ดีผูกมิตรกับหลายประเทศจะดีกว่าเดิมใครที่ว่ารัฐบาลชุดนี้ไม่ดีแต่ยังไงต่อไปก็ต้องกู้อีกเพราะความลำบากมันมาแบบนั้นเพราะมันเกิดกันหมดทั่วโลกพูดถึงเรื่องเล่าวงการบันเทิงหลวงพ่อบอกว่าวงการบันเทิงที่ผ่านมาสูญเสียดาราไปเยอะวงการศาสนาเองก็เสียพระผู้ใหญ่ไปเยอะถึงคราวเขามาเอาแต่คนเราถ้าหมดบุญหมดวาสนาอะไรก็ช่วยไม่ได้หลังจากนี้ก็จะมีอีกเป็นดารารุ่นใหญ่เสียชีวิตยังมีอีกหลายคนจะโรคภัยอุบัติเหตุและฆ่าตัวตายทั้งวงการบันเทิงวงการศาสนาวงการการเมืองวงการธุรกิจบางคนยังไม่หมดอายุขัย บางคนทำร้ายตัวเอง แต่ตายแบบนั้นไม่มีทางไปเป็นเปรต เป็นคดีที่เราถามถามกันที่เขาตกน้ำ ทำไมช่วยได้ ทำไมไม่ช่วย คำตอบง่ายๆ ทุกคนเห็นหมด เมื่อถามถึงวงการกีฬา การประกวดเวทีระดับโลกต่างๆ จะมีข่าวดีไหม หลวงพ่อบอกว่าไม่ค่อยมี แต่ต่อไปก็จะปลดล็อก วงการบันเทิงก็จะสดชื่นขึ้น พูดถึงเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ถ้าจะแนะนำคือเทวดาประจำวันเกิด เดือนเกิดของตัวเราเอง เทวดาประจำวันเกิด ย่อมให้คุณกับตัวเรา และนึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะสามารถคุ้มครองได้ เพราะทุกคนล้วนมีเทวดา บุคคลที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ มีศีลสมาธิ ปัญญา ทวยเทพ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคุ้มครอง อีกอย่างคือบุพการีของเรา และองค์พ่อพญาครุฑ ท้าวเวสสุวรรณ พระสยามเทวาธิราช และราหู พระคู่บ้านคู่เมืองของเรา สิ่งที่เรายึดถืออยู่ทุกวันนี้ อยู่ในบ้านเรานั่นแหละ ถามหลวงพ่อว่า กุศโลบายของวัดโพธิ์ทอง ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาอยู่ใกล้คน เพื่อให้คนเข้าใกล้วัดมากขึ้นใช่ไหม หลวงพ่อบอกว่า โยมพูดถูกแล้ว แต่ไม่จำเป็นว่าถ้าจะมากราบพญาครุฑต้องมาที่วัดโพธิ์ทอง ไปได้ทุกที่ที่เป็นมงคลทั้งนั้น จงอย่ายึดติด อัตตหิอัตตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ครองสติให้ดี ขอให้มีสติ ถ้ามีสติแล้ว ปัญญามันจะเกิด ปัญญาเกิดแล้ว ขอให้มีกำลังใจ ถ้ามีกำลังใจ และมีบุญในใจ เห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน ไฟในมันลุกลามแล้ว แต่อย่ารับไฟนอกเข้ามาอีก ไฟในอย่าให้ออก ไฟนอกอย่าให้เข้า จงประคองสติ ทุกวันนี้คนเป็นโรคซึมเศร้า เพราะว่าขาดสติ ขาดภาวนา ขาดตัวเห็นผิด อาตมาสงสาร อยากจะช่วย แต่ว่าพระอรหันต์ยังช่วยกันไม่ได้เลย เพราะรู้ว่าเป็นวิบากกรรมของมนุษย์ แต่มนุษย์ก็ต้องช่วยเหลือตัวเอง แต่เราเป็นประชาชนคนไทย ทุกคนมีน้ำใจ ไทยช่วยไทย สามัคคีนี่แหละจะช่วยแก้ไขปัญหา อาทิตย์สว่างกลางวัน จงแก้ปัญหาในเวลากลางวัน จันทร์สว่างกลางคืน กลางคืนเราควรจะพักผ่อน อย่าสังสรรค์กัน เพราะสุราเป็นตัวแพร่เชื้อ เพราะฉะนั้นไม่อยากให้สังสรรค์กัน ดื่มได้แต่ดื่มในบ้าน เอาพอสมควร อย่าให้เกินตัว อะไรที่ทำเกินตัวจะเป็นทุกข์ หลวงพ่อวราพญาครุฑ ผ่าดวงเรื่องดี เตือนเรื่องร้าย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า